ร่วมผจญภัยโดย New Camry และ Camry Extremo สัมผัสใหม่แห่งความภาคภูมิ ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องสำอางคาเมล่า ผู้ชมคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะคะที่คุณผู้ชมทุกท่านเมื่อเดินทางมา LuangPraBang ก็จะได้ชื่นชมกับบรรยากาศของการใส่บาตรยามเช้าเป็นการใส่บาตรข้าวเหนียวนะคะซึ่งที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจากสถานที่ทั่วๆไปที่เราเคยพบนะคะเพราะว่าคุณผู้ชมจะได้สัมผัสกับบรรยากาศของการใส่บาตรพระสงฆ์จำนวนประมาณ 200-300 รูปด้วยกันค่ะและที่นี่จะเป็นการใส่บาตรข้าวเหนียวอย่างเดียวนะคะเหตุผลที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า ในอดีตเนี่ยนะคะก็คือ เวลาพระออกมาบิณฑบาตเนี่ยการที่จะใส่กลับลงไปด้วยก็คือจะใส่ไปในบาตรแล้วก็พระก็จะฉันไม่ค่อยได้นะคะ ถ้าเกิดจะเอาแบ่งแยกมาก็จะเป็นการสร้างภาระให้กับพระด้วยค่ะดังนั้นชาวบ้านก็จึงใส่บาตรเฉพาะข้าวเหนียวและถ้าเกิดมีกับข้าวเนี่ยเขาก็จะหิ้วปิ่นโตไปถวายที่วัดหลังจากที่ใส่บาตรเสร็จแล้วค่ะ พระจะเดินมาเป็นสายค่ะปกติแล้วนะคะพระสงฆ์เนี่ยตอนเช้าๆเขาก็จะมีสัญญาณเตือนโดยการตีกลองหรือตีระฆังนะคะเพื่อเป็นสัญญาณว่าพระจะรวมตัวแล้วก็พร้อมที่จะออกเดินมาแล้วค่ะและพระแต่ละวัดเนี่ยนะคะก็จะออกมายืนรอกันแล้วก็จะเดินออกมาในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันค่ะสรุปแล้ววันๆหนึ่งเนี่ยนะคะจะมี พระสงฆ์มาบิณฑบาตนะคะประมาณ 200-300 รูปค่ะ พอพระมาเยอะๆเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเราจะใส่ไม่ค่อยทันนะคะก็คือการต้องจกใส่นั่นเองค่ะ ใจกลางเมือง LuangPraBang มีวัดอยู่มากมายดังนั้นการแบ่งเขตในการออกบิณฑบาตของพระจะแบ่งออกเป็นฝั่งเหนือและฝั่งใต้โดยยึดเอาพระราชวังเดิมหรือพิพิธภัณฑ์พระราชวังหลวงเป็นจุดกึ่งกลางซึ่งทางตอนเหนือก็เริ่มนับจากพิพิธภัณฑ์ถึงวัดเสียงทองในขณะที่ทางตอนใต้นั้นจะนับจากพิพิธภัณฑ์ลงไปยังสี่แยกบริเวณตลาดมงค่ะ เอาไปใหญ่ๆน่าจะบ้านหลายคน สบายดี คุณผู้ชมคะนี่ก็คือประเพณีของการใส่บาตรข้าวเหนียวของคนเมือง LuangPraBang ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะกลายเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเป็นไฮไลท์ของการเดินทางมายัง LuangPraBang ของนักท่องเที่ยวเกือบจะทุกคนก็ว่าได้ค่ะการที่จะตื่นมาใส่บาตรเช้าที่เมือง LuangPraBang เนี่ยติ๊กเรียนคุณผู้ชมว่าต้องเช้ามากๆนะคะเพราะว่าพระท่านจะเริ่มบิณฑบาตตอนประมาณ 6 โมงเช้าหรือ 6 โมง 10 นาที ขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นเนี่ยจะสว่างเร็วหรือจะสว่างช้านะคะ ตามสองข้างถนนเนี่ยนะคะ ก็จะนั่งเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวค่ะ ในขณะที่คนท้องถิ่นเองเนี่ยก็จะกลับเข้าไปอยู่ตามซอกตามซอยค่ะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ เนื่องจากว่าเขาก็อยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีโอกาสได้ร่วมประเพณีการใส่บาตรของชาวเมือง LuangPraBang ค่ะ คราวนี้พูดถึงการใส่บาตรของเมือง LuangPraBang นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมีข้าวเหนียวกัน1กระติบค่ะ ถ้าเป็นชาวบ้านก็จะกระติบที่ใหญ่มากๆเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้าเราทำตามประเพณีก็คือมีข้าวเหนียว1กระติบ แล้วก็จกข้าวเหนียวทีละนิดนะคะ ใส่บาตรเรื่อยๆค่ะ แล้วเวลาใส่บาตรเนี่ยนะคะ ที่เห็นผู้เฒ่าผู้แก่ของที่นี่ เขาก็มักจะเหลือข้าวไว้ประมาณ2ก้อนหรือ3ก้อนนะคะ เอาไปวางไว้ที่บริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ะ เพื่อให้นกให้กากิน กล่าวกันว่าเมื่อทำบุญแล้วก็ต้องทำทานด้วย ตอนนี้นะคะก็จะมีเด็กๆค่ะ ที่บ้านเขาอาจจะไม่พอที่จะรับประทานมากสักเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะหิ้วตะกร้ามา รออย่างเช่นเนี้ยค่ะ เมื่อเราใส่บาตรพระไปแล้ว เราก็จะทำทานให้เด็กพวกนี้ไปด้วยค่ะ เหลือกินเหลือใช้มากมายทีเดียวค่ะ เรียบร้อยค่ะ ติ๊กก็จะเอานี่ไปไว้ประมาณใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ แบบนี้ก็น่าจะได้นะคะ ก็เอาวางไว้อย่างเนี้ยค่ะ สัก3ก้อนนะคะ สนับสนุนรายการโดย เลือกโตโยต้าถูกใจแน่นอน สนับสนุนรายการโดย เราภูมิใจการบินไทยของเรา คุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าชาวลาวนั้นไม่นิยมใส่บาตรข้าวเหนียวสีดำด้วยความเชื่อที่ว่าข้าวเหนียวดำก็คือข้าวของพญามารนั่นเองค่ะ น่าจะประมาณ2 ปีเศษมาแล้วนะคะ ติ๊กเดินทางมา LuangPraBang ครั้งนั้นเนี่ยติ๊กไปที่ซาปาค่ะ คาราวานรถยนต์ แล้วก็เดินทางผ่านมาเพื่อที่จะกลับเมืองไทย โดยผ่านเมือง LuangPraBang และบังเอิญก็ได้มีโอกาสเข้าไปสักการะ องค์พระองค์แสนค่ะ เขาเรียกว่าพระองค์แสนองค์แสนนะคะคือเป็นพระพุทธรูปนะคะองค์หนึ่งที่ชาวบ้านให้ความเคารพแล้วก็สักการะกันมากเลยนะคะก็ติ๊กก็เข้าไปไหว้แล้วก็หลวงพ่อที่วัดเนี่ยก็บอกว่าโยม หลวงพ่อองค์แสนเนี่ยนะคะศักดิ์สิทธิ์มากนะคะไม่ว่าจะขอพรอะไรก็จะสำเร็จสมประสงค์ทุกประการแล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องเลยค่ะติ๊กก็อธิษฐานขอพรนะคะแล้วติ๊กก็มองเห็นว่าภายในวัดเนี่ยก็เป็นองค์พระประธานนะคะสวยงามมากมีพระพุทธรูปแต่ก็ยังขาดเครื่องสักการะที่สวยงามเหมือนที่เมืองไทยบ้านเรามีติ๊กก็เลยคิดในใจว่าอ๋อถ้าติ๊กนะสุขภาพดีนะคะเหมือนอย่างที่ติ๊กอยากจะให้เป็นเนี่ยติ๊กก็จะกลับมาอีกแล้วก็จะเอาเครื่องพานพุ่มสักการะมาเอามาถวายให้กับพระองค์แสนแล้วก็พระพุทธรูปซึ่งเป็นพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในพระอุโบสถของวัดแห่งนี้ละค่ะติ๊กจำชื่อวัดยังไม่ได้เลยค่ะแต่จำได้นะคะว่าพิกัดอยู่ตรงไหนเนี่ยตรงนี้ละค่ะเดี๋ยวเดินไปดูว่าใช่วัดนี้หรือเปล่า
พวกข้าน้อยทั้งหลาย
ข้าน้อยทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งดอกไม้สีซอกคู่หนึ่ง
ซึ่งด้วยบายสีดอกไม้ดอกบัวคู่หนึ่ง พระองค์แสนมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไรต่อชาวเมือง LuangPraBang ชาวเมือง LuangPraBang เนี่ยนะคะเคารพนับถือและสักการะพระองค์แสนเป็นอย่างมาก เพราะว่าพระองค์แสนเนี่ยนะคะจะเป็นพระที่ประทานฝนให้กับชาวเมือง LuangPraBang ค่ะ ในอดีตกาลนะคะทุกๆสงกรานต์เนี่ยก็จะอัญเชิญพระองค์แสนลงมาให้ชาวบ้านได้มีการสรงน้ำพระ แต่เมื่อใดก็ตามที่มีการอัญเชิญพระองค์แสนลงมาเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าตกลงมาอย่างใหญ่เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เลยไม่ได้เอาพระองค์แสนลงมาด้วยน้ำหนักถึง 120 กิโลกรัมค่ะ แล้วก็เมื่อเอาลงมาทีไรเนี่ยฝนก็จะตกนะคะ ปัจจุบันเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เอาพระองค์แสนลงมา แต่ประชาชนชาวเมือง LuangPraBang ก็ยังเดินทางมาและก็เข้ามาสักการะพระองค์แสนอยู่อย่างเนืองแน่นค่ะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ วัดนี้ก็ยังถือว่าเป็นวัดที่มีความสงบ แล้วก็ไม่ค่อยคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวอย่างที่วัดบนถนนหลักค่ะ ภายในตัวพระอุโบสถเนี่ยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตจะเป็นแบบลักษณะของสถาปัตยกรรมกึ่งๆผสมไปทางล้านนาค่ะ จะแตกต่างจากอุโบสถของวัดอื่นนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่จะเรียนให้คุณผู้ชมสังเกตก็คือบริเวณหลังคาด้านบนเลยนะคะ ตรงกลางเนี่ยค่ะ จะมียอดฉัตรอยู่ทั้งหมด 15 ยอดด้วยกันนะคะ คน LuangPraBang เนี่ยเขาจะมีวิธีการในการสร้างโบสถ์สร้างวัดนะคะ ถ้าตรงกลางเนี่ยมีอยู่แค่3ยอดนะคะ ตรงกลาง1ข้างๆอีก2นั่นก็คือคนธรรมดาเป็นคนสร้างค่ะ แต่ถ้าเกิดขึ้นมาประมาณ5ถึง7ยอดนะคะ ก็คือพวก มีเป็นพวกขุนนางค่ะ เป็นพวกขุนนางนะคะ จะเป็นคนสร้าง แต่ตราบใดก็ตามถ้ามี9ยอด นั่นก็คือพระมหากษัตริย์เป็นผู้สร้าง แต่พระอุโบสถหลังนี้มีด้วยกัน15ยอด ก็เป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ เป็นคนสร้างด้วยเช่นเดียวกันค่ะ วัดหนองแห่งนี้สร้างโดยเจ้าหางค่ะ ซึ่งเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะคะ ซึ่งพระเจ้าหางเนี่ยนะคะ เป็นผู้สร้างวัดหนอง ส่วนพระชายาก็ไปสร้างวัดแสนค่ะ นอกจากเอกลักษณ์ด้านงานพุทธศิลป์ของวัดลาวแล้ว ก็ยังรวมไปถึงผลงานจิตรกรรมการประดับประดาด้วยกระจกสีตามผนังวัด และพระราชวังของเจ้าศรีสว่างวงศ์หนึ่งในตัวอย่างที่เราสามารถเห็นได้ชัดอยู่ในวัดเสียงทองค่ะ อาคารที่เห็นอยู่ด้านหลังนั้นก็คือหอพระม่านค่ะ ข้างในนะคะประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งนะคะ แต่หอพระม่านเนี้ยจะไม่ได้เปิดให้เข้าชมค่ะ จะปิดไว้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ในปีหนึ่งๆเนี่ยจะเปิดให้เข้าชมเพียงแค่10วัน ก็คือหลังสงกรานต์10วันนะคะ แล้วก็เปิดอีก10วันค่ะ แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะว่าสงกรานต์ที่ประเทศลาวเนี่ยเขาจะนับตั้งแต่วันที่14 15 และ16ค่ะ แล้วก็นับต่อไปอีก10วัน นั่นคือวันที่หอพระม่านเปิดให้ประชาชนเข้ามาสักการะพระม่านค่ะ ตำนานของความเป็นพระม่านเนี่ยมีมาได้อย่างไร ในอดีตกาลนะคะ มีพระพุทธรูปองค์หนึ่งลอยน้ำมาค่ะ ชาวบ้านก็เก็บได้นะคะ ก็อัญเชิญขึ้นมาบนฝั่ง ปรากฏว่าฝนฟ้าตกอย่างหนักเลยค่ะ ไม่ยอมหยุด ชาวบ้านก็เลยอธิษฐานขอพร แล้วก็บอกว่าถ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์พระเนี่ยต้องการที่จะให้ประดิษฐานอยู่ยังเมือง LuangPraBang ก็ขอให้ฝนหยุดนะคะ หลังจากนั้นฝนก็หยุดค่ะ ประชาชนก็เลยเอา อัญเชิญท่านขึ้นมานะคะ แล้วก็มาประดิษฐานไว้ที่วัดเสียงทอง แล้วก็สร้างหอพระม่านให้ค่ะ แล้วก็ปิดไว้ตลอดทั้งปีอย่างที่ติ๊กได้เรียนไว้แล้วนั่นแหละค่ะ แต่คุณผู้ชมก็สามารถที่จะชมได้นะคะ ถ้ามาไม่ตรงจังหวะของการเปิดหอค่ะ เพราะว่าบริเวณตรงหน้าหอเนี่ยนะคะ จะเจาะรูเอาไว้ให้เรา สามารถที่จะมองเข้าไปเห็นพระพักตร์งดงามมากทีเดียวค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังต้นไม้นั่นนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพนี้ก็รู้ได้เลยว่านี่คือเมือง LuangPraBang ค่ะ และนี่ก็คือวัดเสียงทองค่ะ สัญลักษณ์ที่กล่าวนี้นะคะ ก็คือต้นไม้แห่งชีวิตนั่นเองค่ะ เดี๋ยวติ๊กจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมภายในพระอุโบสถกันค่ะ สนับสนุนรายการโดยเมดิสปาผลิตภัณฑ์อโรเมติกเฉพาะเพื่อผ่อนคลายทุกที่ทุกเวลา สนับสนุนรายการโดยคาเมล่าแมตตี้ทูเวสำหรับสาวผิวมัน ช่วงเที่ยวตามป้ายใส่ใจสิ่งแวดล้อมกับโตโยต้า ตามตำนานความเชื่อของคนลาว คนลาวเชื่อกันว่าพวกเขาได้สืบเชื้อสายมาจากพญานาค ซึ่งคำว่าพญานาคเนี่ยนะคะเป็นคำที่คนไทยเราเรียกกัน แต่คนลาวเขาเรียกว่าลวงค่ะ และคำว่าลวงนี่แหละค่ะ ก็ผันมาเป็นคำว่าลาว เป็นคำที่ใช้เรียกกลุ่มของตัวเองว่าคนลาว คือผู้ที่สืบเชื้อสายมาจากพญานาคนั่นเองค่ะ แต่ตำนานความเป็นมาทำไมคนลาวถึงสืบเชื้อสายมาจากพญานาคตามความเชื่อ ในตำนานมีเรื่องเล่าอยู่ว่ามีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะคะ มีลูก8คน เขาก็จะพาลูกเนี่ยไปเล่นน้ำในสระแห่งหนึ่ง แล้วอยู่ๆก็เกิดพญานาคขึ้นมา1ตัวนะคะ มารัดนางผู้หญิงคนนั้น ลูกก็หนีออกไปค่ะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อพญานาคปล่อย ผู้หญิงคนนั้นก็กลับไปบ้านพร้อมกับลูกนะคะ ต่อมาไม่นานค่ะ ผู้หญิงก็ได้ท้องค่ะ แล้วก็คลอดลูกคนที่9มานะคะ รวมแล้วนางก็มีลูก9คนค่ะ และอีกวันหนึ่งนะคะ นางก็พาลูกทั้ง9คนเนี่ยกลับไปเล่นน้ำที่สระดังเดิมนะคะ แล้วอยู่ๆก็พญานาคค่ะ ก็ปรากฏตัวขึ้นอีก ปรากฏว่าเด็กทั้ง8คนเนี่ยนะคะ วิ่งหนีกลับบ้าน ในขณะที่ลูกคนเล็กคือลูกคนที่9ที่เกิดมาตอนหลังเนี่ยไม่ได้หนีไปไหนเลย พญานาคก็เลยถามว่าทำไมเจ้าถึงไม่กลัวข้า หรือว่าเจ้าเป็นลูกข้า เด็กคนนั้นก็ตอบว่าถูกแล้วเราคือลูกของท่าน และแล้วนะคะต่อมาลูกทั้ง9เนี่ยของนางก็ได้แยกย้ายกันไป ปรากฏว่าลูกคนที่9ค่ะ มีสติปัญญาดีมาก มีบุญบารมีสูงมาก และได้ขึ้นครองราชย์เป็นเจ้าเมืองนะคะ ดังนั้นคนลาวก็เลยเชื่อกันว่า พวกตนเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากเจ้าเมืองคนนี้ที่เป็นลูกของพญานาค ก็จึงเรียกพวกตัวเองว่าลวงหรือลาวนั่นเองค่ะ ดังนั้นเวลาคุณผู้ชมเดินทางมาที่ LuangPraBang นะคะ ตามวัดวาอารามต่างๆ เขาก็จะมีรูปพญานาคเป็นสำคัญ หรือแม้แต่สถานที่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านลวงต่างๆ เขาก็มักจะใช้ชื่อคำว่า นากา นากาก็คือนาคนั่นเอง หรือว่าลวงของคนลาวนั่นเองค่ะ ที่เห็นอยู่ด้านบนก็คือรางสำหรับสรงน้ำพระค่ะ บริเวณด้านหลังของติ๊กเนี่ยนะคะ จะเป็นตามด้านท้ายของรางค่ะ ก็จะเทน้ำจากตรงนู้นนะคะ เมื่อถึงวันสงกรานต์เนี่ยประชาชนก็จะเข้ามาแล้วก็จะมี บันไดต่อขึ้นไปนะคะ แล้วก็ให้เทน้ำลงมาจากด้านบนเพื่อที่จะไหลลงมาเรื่อยๆนะคะ ลดระดับต่ำมาเรื่อยๆ มาสรงน้ำพระที่บริเวณนี้ค่ะ คุณผู้ชมจะสังเกตว่าเป็นหัวของมังกร แต่ว่าพอมังกรอ้าปากเนี่ยจะมีหัวพญานาคออกมา นั่นคือสิ่งที่น้ำจะพ่นออกมานะคะ หรือว่าน้ำหลั่งลงมาเพื่อที่จะมาสรงน้ำพระค่ะ ส่วนบริเวณปลายของรางนะคะ จะเป็นหางหงส์นะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของพุทธศาสนิกชนชาวลาวนะคะ ที่เชื่อว่าหงส์เนี่ยจะเป็นสัตว์ที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับพระพุทธเจ้าที่อยู่บนสวงสวรรค์ เวลาเราสรงน้ำพระเนี่ยก็จะมีความเชื่อว่าพระพุทธเจ้าทรงประทานน้ำหลั่งลงมาแล้วก็ผ่านหงส์ลงมา แล้วก็ไหลมาตามราง ผ่านมาตามปากของพญานาคค่ะ แล้วก็ลงไปที่พระพุทธรูปนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นของริมฝั่งโขงในตัวเมือง LuangPraBang ค่ะ ขณะนี้นะคะ ติ๊กกำลังยืนอยู่บริเวณท่าน้ำของวัดเซียงทองค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ สงบเงียบมากเลยนะคะ ในช่วงยามเย็น แต่ในอดีตการเนี่ยท่าน้ำตรงบริเวณวัดเซียงทองเคยเป็นท่าการพาณิชย์ค่ะ มีสินค้ามากมายนะคะ ที่ไหลมาทางแม่น้ำโขงนะคะ ล่องมาแล้วก็มาขึ้นท่าน้ำที่บริเวณนี้ ผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามีสัตว์ชนิดหนึ่งที่รูปปั้นไว้ตรงบริเวณสองทางขึ้นนะคะ ลักษณะ จะคล้ายหมาก็ไม่ใช่ จะเป็นแมวก็ไม่เชิง จะเป็นเสือเป็นสิงก็ไม่แน่ใจนะคะ สัตว์ลักษณะนี้เขาเรียกว่ามอมค่ะ มอมเนี่ยตามความเชื่อของคนลาวเขาบอกว่าเป็นสัตว์ที่จะคอยปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายออกไป ไม่ให้เข้ามาในเขตด้านในนะคะ ลักษณะของมอมเนี่ยจะเป็นการจำลองของสัตว์3ชนิดเข้าไว้ด้วยกัน ก็คือสุนัข คือแมว และคือเสือค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณผู้ชมเดินทางไปตามวัดต่างๆ บริเวณหน้าวัดนะคะ เขาก็มักจะมีรูปปั้นของมอมเอาไว้ตรงบริเวณหน้าวัด เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีให้ออกไปข้างนอกนั่นเองค่ะ